งกระแทก
เออ โอ้ ของกระเดาะ
ไว้มื้อคืนนี่ โอ้ โอ้ ปลางามอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ อยู่กับจารย์ส้ม ห่อกลับบ้านคือเก่านะครับ วันนี้ก็สิพาไปยามหลี่นะครับ ไปหาทีมงาน เพิ่นนอนเฝ้าแต่เมื่อคืนหมดแล้ว <laughs> วันนี้ก็ทีมงาน นิทานก้อมว่าซั่น <laughs> นะครับ เพิ่นอยู่แต่เมื่อคืนหมดเลยนี่ บรรยากาศก็ฝนตกจังเลยนะ ดังไฟฟิงนะครับ นี่ จี่หอยพร้อมนะครับ ฝนก็ลงเม็ดปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่
มา มา เอาสิกินนี่นะ
โอ้ย ฝนริน อันนี้ก็ริน
มันจะมีใช้
นี่ครับ
นี่
เอามานี่ มานี่ มานี่
จี่หอย ข้าวเช้าเด้นี่ เข้าท่าอยู่ กับบรรยากาศนะครับ ท่งไฮ่ท่งนา โอ้ย
หอยใหญ่ จี่คักขนาด
หอยก็พอดีแซ่บครับ มีแต่หน่วยไง
จี่ไปตามหัว
เป็นกับแกล้มวะเถอะ โอ้ย
กินจี่กะปู
นี่
นี่เว้ย
นี่กะปูพร้อม
กบไปสามตัวแซ่บขนาดนั้นเนาะ
โอ้ย กะปูนาดิ
บรรยากาศมื้อนี้ก็ลมนะครับ
ฝีมือปิ้ง
ทั้งลมทั้งฝน ฟ้าครึ้ม อู้ ครบสูตร พากันกินข้าวแล้วบ่ซะดอก เออ เอา พอไปเดี๋ยวนี้หอย มันสิดัง
ยามมันสุก
ทานซะด้วยเดี๋ยวนี้ ใส่หลายโพด
น้ำปลาติดใส่เกลือใส่ก็ได้
เนี่ย
คุยปลาแดกแล้วสิ
กินผู้เดียว
สดบอกๆ เลยแหละครับนี่
จ้ำน้ำปลาแดกครับ
จี่หอยให้มันสุกนี่ก็คือให้น้ำทางในนะครับ
พอกำนันครับ
น้ำทางในมันสิฟดนะครับ ฟดบอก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  มันก็สิคล้ายๆ ว่าเราต้มใส่
เรามาเลี้ยงอีปูอีหญ้าเราอะ
ต้มใส่น้ำเดือดนะครับ
กิโล
นี่ก็
ขวดเหล้าผู้ใด
อีพ่อผู้เดียวไว้อยู่ ไปโอ้ย ถัง
โอ้ย จี่กะปูกันนี่นะ ตัวเดียวกับจี่ปลาน่ะ ปล่อยปลา
ได้แล้ว
เกือบปลาหนีปลา
เนี่ย อู้ จี่กะปูพร้อม
โอ้ย
นี่นะครับ ได้ที่แล้ว ได้ที่นั่งแล้ว <laughs> หอยนะครับ ได้ที่แล้ว สุกแล้วนะครับ
โอ้ย
ก็กินกับ
เดี๋ยว
โอ้ ปลาแดกครับ นี่ อเนกประสงค์ครับนี่
ที่เท่านั้นนะ
ได้บักขามน้อยก็มาจ้ำก็ได้
มันจึงเป็นสัตว์
กินกับข้าวก็แซ่บโอ้
โอ้ย
นี่
อิ่มแล้ว
รสเด็ด
นี่เขาก็ น้ำจิ้มหอยนะครับ
เอา
เอาฮ้อนๆปั่นใส่โอ้
เนี่ย
เนี่ยเอาทำได
ย น้ำยังละนี่ก่อน โอ้ นี่แหละครับ
โอ้ย
บรรยากาศฝนตกลิ้น
ไป
เอาโลด
เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไปออกเรา
อยู่ทงไห้ทงหน้าหายากอยู่
สิพาไปเขาเรามื้ออื่น
จะได้คลายโคก
เอามาทีหลังเอาเป็กน้อยเป็กใหญ่บ่ได้
เอ้ยเนาะ
จะได้คลายโคกน้องนาดิติ
ได้แล้วมันคือคุณได้ละ
กินเป็กใหญ่บ่ได้
อืม
มาทีหลัง
เป็นยาดองนะครับ
มันสิกลายกัน
หากบ่ทันได้ดองดอกเอาแต่กินมัน เบิดแล้วก็
ยายังบ่ออกฤทธิ์เลย
ที่น้ำรองลงซื่อๆว่าซั่น
โอ้ยจังบ่ออก
ยังบ่แดงน้ำยังใสอยู่
เห็นมันละลายในท้องคืออีพ่อน่ะ
โอ้ยพอจะก่อนเจ็บท้อง
เทลง
เอ้ย เว้ย
เทลงบ่ได้ให้
ปัน โอ้ดังไฟใส่ท้อง นะครับเว้ย ตาครับเยี่ยมอยู่ว่าซั่น
โอ้ยสิอ่อนปลามื้อเช้าเนาะ
แต่ห้องกับเปลี่ยน
ถ่ายหยังว่าซั่นเตรียมนึ่งว่าสิ
ครับกันยัง
นี่ครับ
นี่ครับ ต้องจำให้มัน น้ำปลาแดกออกเว้ย
โอ้ยควันเลยเงาใส่ก่อไฟ
บ วยๆนะครับ
โอ้ยเหี่ยวใส่ทางเลย
เออเงาใส่ต่อไฟนี่จะหน่อย
เว้ย เหนียวครับหอยในการ กระปูครับตัวเดียว
นี่ควัน
โอ้ย นี่ครับ เป็นปู นานะครับ
เอาสรุปสิ
นี่ หอยใหญ่ <laughs> นี่พระเอกนิทาน
แล้วแล้วครับเช้า
<laughs> ยิ้มแม่ล่ะ
อาหารเช้าเที่ยงแลงว่าสิแม่
เฮ้ย
แซงได้อยู่แถวนี้มันครับ
นี่ครับ หน่วยใหญ่เลยอ้วนปุเลย ตำนิ้วโป้ก็ใหญ่กว่านะครับ
ใหญ่แฮง
นี่เอาตาออกซะก่อนเด้อถ้าไปจะกินกันได้ นี่โอ้
อู้เกือบ
อ้วนนะครับ อ้วนตับเลย
คนมีน้ำยาหนึ่งภาพ ครบแล้วนะ
โอ้ยคำมันแดดด้วยเลยมันพอแยกก็ได้บักอือบักแตงตัวปลูกไว้หั่น
เออ
แยกใส่
การวางแผนต้องมีการยืดหยุ่น
การจึงพายว่าจังนำ
แผนที่
หลังจากที่ฟ้าทาฝนเศร้า <laughs> จะพยายามโต้งนะครับนี่ นอนปีอู้ ในนอนก็ไปจากลูกได้ครับ พูดแล้ว <laughs> โต้งก็พูดแล้วคำ คันเทหน้าคำ ทุ่งหน้าไปพูดแล้ว ต้องย่างลงไปพูน <laughs> นอนปีก็ไปจากลูกเนี่ยเนาะครับ
เอามาส่ง
อ่ะ มายามนะครับนี่ มือนี่ในการนะครับ นี่แต่ปลาซิว ปลาไม่เป็นปลาซิวปลาขาวน้อย เฮ็ด สมปลาน้อย ก้อยกับข้องปลายังเราเลย
เก็บยัดใส่ปากเลยบ่ได้บ่
นี่ครับ
เออ
อุ้ย
สองมันสอนโทรหาตัว
ตัวงามๆนะครับ
นี่ที่ให้เนี่ย
นี่ ดูแล้วหลายเติบนะครับมาเฝ้าเอา นี่ ในการ คักแท้ <laughs> เฮ็ดปลาแดกบ่ พอดีเนาะกิน
มา ใส่ เด็ดหัวใส่ขี้เนี่ยไว้หมกเอาไว้แกงกระเทียมปะน้อย
โอ้ของกระเดาะ
ของไว้มื้อคืนเนี่ยโอ้บ่เป็นระยะเลยบ่ได้ปลาว่ะ
ตื่นมา ลองเมื่อคืนนี่ลงมายามไม่ได้ปลาอีกตัวโอ้เมื่อมือเปล่าเนาะมื้อนี้ว่า
<laughs> บ่ลงเนาะ
ต้องพยายามเบ็ดโต๊ะกระไฟลงมายามโต้ง
บ่ได้เบิ่งอันในบางแบบปลาเนี่ยนี่ อยากมา ไปเดี๋ยว
ปิ้งกบน้อย3ตัวเมื่อกี้นี่ได้เมื่อคืนนี่กบน้อย3ตัว
แล้ว โอ้หลายโลอยู่
มา หนักคึกๆเลยครับ
คนตกกูลงเลย
นี่
ต้องแรกปลามันดึงหัว
สวยงามนะครับ ครับ ย้ำเรื่อยๆนะครับ
ปลาใหญ่พอดเลย
เก็บบ่ท่านเบิดก็มีว่าท่าน เมื่อย <laughs> มือหงิกมืองอก่อนว่าท่าน
ปลาใหญ่พอดมาเลยตัวมันตัวปลาใหญ่เลย
สิลงมาอีกอยู่เพิ่นว่า นี่ก็ ในการแล้วนะครับ
โอ้ปลางามอยู่
นี่ ชมผลงานนะครับผม
ไอ้กัน
นี
งามอ่ยู่บุ
เฮ็ดปลาแดกนี่โอ้ยอ่องปลาย่างเลยแล้วกินกับแจ่วมะขามปลาแดกหน่อยนี่โอ้ย
ปลาใหญ่บุลง
ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอส่ำนี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องจารย์ส้ม
โมงขี้โอ้เป็นโลยรักไป
ห่อกลับบ้านนะครับยังมีอีก
ใช่เหรอ
หลายตอนนะครับที่จะนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับคลิปนี้ก็
โอ้ยเอาแห้งกระจับ
บ๊ายบายครับผม ยังมีอีกหลายตอนโปรดกดติดตามช่องจารย์ส้ม ห่อกลับบ้านด้วยนะครับ